สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปนะครับให้ดูคลิปหนึ่งสั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าวันนี้ผมอยากจะมาแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ไประดับโลกอยากจะฝากแฟชั่นตัวเองเป็นภาษาอังกฤษหน่อยไหมคะ
เจ้าค่ะ
จะได้แบบ เห็นบอกว่าเมื่อกี้พูดคำว่าผ้าไทย go inter ผ้าไทยไประดับโลกอยากจะฝากแฟชั่นตัวเองเป็นภาษาอังกฤษหน่อยไหมคะ
เจ้าค่ะ
จะได้แบบ go inter ไประดับโลก
เอ้ย ภาษาอังกฤษเลยเหรอเจ้าคะอืมนะได้เจ้าค่ะ Hello, my name is น้องหญิง Today I come to here and this is my design style and you can my collection. This is pink color and violet and important positive thinking make you happy every day. I want people in the world happy all the time. เจ้าค่ะ Thank you.
ตอนนี้เห็นบอกว่า
ครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นไวรัลนะครับใน TikTok นะครับ ในหลายๆ เพจนะครับ คงแชร์กันไปนะครับแล้วก็คนที่ชมนะครับก็คงมีความคิดเห็นนะครับ หลากหลายนะครับ และผมก็เชื่อนะครับว่า ในสังคมบ้านเรานะครับ จำนวนไม่น้อยนะครับก็คงมีความสนุกนะครับมีความรู้สึกขำๆนะครับกับสิ่งที่ได้เห็นนะครับ แล้วก็ หลายคนก็มองว่ามันเป็นความบันเทิงนะครับเสียมากกว่า แต่ถ้าเรามาดูนะครับแล้วก็มาคิดว่า ทำไมนะครับ ถ้า คนดูแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าขำแล้วถ้าเป็นอีโมจิผมเชื่อนะครับว่าคงจะเป็นอีโมจิหน้าหัวเราะนะครับไม่น้อยทีเดียว นั่นก็คือว่า เรื่องที่มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับคนไทยเนี่ยเราคิดกันมานานแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ทำยากนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องพิเศษนะครับทั้งทั้งที่เรื่องของการพูดภาษาที่สองสักภาษาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ วันนี้อยากจะให้ทุกคนปรับความคิดนะครับ รูปหนึ่งรูปเนี่ยนะครับบางทีมันก็บอกคำพูดได้เป็นร้อยๆคำนะครับแต่วิดีโอสั้นๆเมื่อกี้นะครับมันมีเรื่องราวนะครับที่จะมองได้นะครับในหลายมิติทีเดียว ในกรณีของน้องหญิงนะครับที่ผมได้ติดตามเนี่ย หนึ่งนะครับมันเป็นการถามเนี่ยที่ไม่มีการเตรียมมาก่อนนะครับ ท่านเห็นภาษาร่างกายนะครับ น้องหญิงไม่มีความรู้สึกเลยนะครับว่าจะ ทำไม่ได้นะครับเธอหยุดไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เธอก็ ตอบรับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษทันทีนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมชื่นชมนะครับว่า สิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับซึ่งผมมักพูดเสมอว่ามันเป็นทักษะที่ห้านะครับที่คนไทยนะครับ มักจะนะครับมีน้อยนะครับความมั่นใจกล้าแสดงออกนะครับ ก็อาจจะมาจากวัฒนธรรมมาจากการเลี้ยงดูนะครับ ซึ่งก็ เราก็จะชื่นชมนะครับไปชื่นชมชาวต่างประเทศว่าเด็กฝรั่งทำไมเขากล้านะครับซึ่งเราก็ น่าจะตอบคำถามทำไมได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเลี้ยงดูนะครับที่ผมได้พูดถึงอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของ parenting นะครับ ซึ่งในกรณีของน้องหญิงนะครับผมชื่นชมนะครับเรื่องของการแสดงออกให้คนไทยที่ติดตามได้เห็นนะครับ แทนที่จะไปแค่กดอีโมจินะครับหน้าหัวเราะนะครับหรือ คอมเมนต์นะครับกันแบบขำๆ ภาษาอังกฤษนะครับหรือภาษาที่สองเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ การพูดได้หรือไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่แปลก การพูดได้ก็ไม่ได้หมายความนะครับว่าเขาจะเป็นคนที่เก่งนะครับภาษาเป็นแค่เครื่องมือนะครับในการสื่อสาร คอนเทนต์นะครับหรือ message เนี่ยที่จะพูดกับ ผู้คนเนี่ยนะครับตรงนั้นมีความสำคัญกว่า ดังนั้นการที่เราพูดภาษาอังกฤษนะครับได้ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำให้คนนั้นโดดเด่นนะครับหรือแตกต่างจากคนอื่น หรือการที่พูดไม่ได้นะครับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายนะครับ ผู้นำต่างประเทศนะครับที่มาประชุมนะครับนานาชาติหลายประเทศนะครับเขาก็ต้องใช้ล่ามนะครับในการแปลภาษา ซึ่ง ถ้าจะบอกว่าการมีล่ามนะครับมันจะคล่องมากกว่าในการที่จะโต้ตอบนะครับทันทีทันควันได้มากกว่านั่นก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่ ประเด็นนะครับที่เป็นเรื่องใหญ่โตมากมายนักนะครับ ทีนี้กรณีของน้องหญิงนะครับภาษาร่างกายความมั่นใจในตัวเองนะครับที่ผมเรียกว่าเป็น the fifth skill นะครับเป็นทักษะที่ห้า ส่วนทักษะสี่ทักษะ ก็คือ ในการใช้ทุกภาษาก็คือการอ่านการเขียนการพูดการฟังนะครับพวกนี้เราก็ฝึกนะครับฝึกฝนไปหลายคนที่เรียนภาษาอังกฤษมาสิบสองปีสิบหกปีนะครับ ก็ยังพูดไม่ได้นะครับยังสื่อสารไม่ได้ยัง ไม่สามารถที่จะ communicate ได้นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่บอกว่าเราไปติดกับนะครับการเรียนการสอนนะครับใน แนวคิดที่จะต้องทำข้อสอบได้ ที่เรียกว่าเป็น grammatical approach นะฮะ ซึ่งประเทศไทยนั้นก็ได้มีการพูดคุยนะครับถึงเรื่องแนวการสอนมามากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ ผมเคยพูดเรื่องนี้นะครับ โดยการเอาหนังสือพิมพ์นะครับเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนั้นมาวิเคราะห์กันนะครับ ก็คือแนวคิดที่เรียกว่าเป็น communicative approach นะครับ เราเรียนภาษานะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ภาษา ภาษาเรียนมาให้ใช้นะครับ ไม่ได้เรียนมาเพื่อที่จะให้ทำข้อสอบผ่านแล้วได้คะแนนนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ภาษาอังกฤษกันไม่ได้นะครับ เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นคลิปเมื่อตะกี้นะครับ ถ้าเรามาดูก็คือว่าน้องหญิงนั้นผ่านนะครับในเรื่องของ communication ที่ เราพูดว่าการสื่อสารนะครับที่สื่อสารแล้วเข้าใจนะครับ ไวยากรณ์ไม่เกี่ยวนะครับ สิ่งที่อยากจะสื่อสารน้องหญิงจะสื่อสารนะครับ ในเรื่องของเอ่อการดีไซน์นะครับ ของเธอเรื่องของแฟชั่นต่างๆเนี่ย effective communication นะครับ เธอทำได้อย่างมีประสิทธิภาพสื่อสารได้ครบถ้วนนะครับ และผมก็เชื่อนะครับว่า ชาวต่างประเทศนะครับเขาฟังเข้าใจนะครับจากคำที่เธอมาพูด แล้วก็ภาษาร่างกายนะครับ แล้วก็บริบทนะครับของการถ่ายทอด เพราะฉะนั้นเรื่องของทักษะภาษาสี่ทักษะฟังพูดอ่านเขียนนะครับ มาพัฒนาต่อนะครับ เราไม่ได้ เลิกเรียนแล้วเราจะเรียนรู้ต่อไม่ได้นะครับ หากเราพัฒนาทักษะฟังพูดอ่านเขียนนะครับ ด้วยจิตใจนะครับที่เห็นความสำคัญ นะครับ มุ่งมั่น นั้นการใฝ่เรียนใฝ่รู้นะครับ มันฝึกฝนจนลมหายใจสุดท้ายนะครับ หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ lifelong learning เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่พัฒนานะครับ เมื่อเรารู้จุดที่จะพัฒนารู้ว่าเราจะต้องเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ก็พัฒนากันไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนที่เรียนนะครับ ทักษะที่ห้าคือ self confidence ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยผมให้คะแนนเธอเต็มร้อยคะแนนเลยนะครับ แต่ที่ลึกไปกว่านั้นนะครับ สิ่งที่เธอแสดงออกนั้นนะครับ ผมว่ามันเป็นการที่ เปลี่ยนนะครับ วิธีคิดถ้าเราจะคิดบอกว่า เธอกล้าที่จะพูดนะครับ มันทำให้เราได้ปรับนะครับ วิธีคิดว่าเหมือนที่บอกว่าต้องใช้ภาษานะครับ ไม่ได้เรียนภาษา แล้วเราก็จะไม่ล้อเลียนนะครับ จะไม่บูลลี่กัน จะไม่จ้องจับผิดกันนะครับ และให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าคนไทยปรับความคิดอย่างนี้ได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเรียนการสอนนะครับ เพื่อใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะพัฒนา แล้วก็เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ว่าเมื่อเราเข้าใจภาษาอย่างน้อยอีกหนึ่งภาษานะครับ นอกจากเรื่องของภาษาด้วยตัวมันเองแล้วนะครับ การที่เราสามารถไปค้นคว้าข้อมูลนะครับ ได้ในอีกวัฒนธรรมหนึ่งนะครับทำให้เราเกิด ข้อสงสัยนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเรื่องนี้นะครับ เวลาเราอ่าน เอกสารนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เป็นภาษาไทยเนี่ย พอเราไปอ่านนะครับข้อมูลที่เป็น first hand เนี่ยปรากฏว่ามันแตกต่างนะครับ เราก็จะเกิด ความรู้สึกว่าเอ๊ะขึ้นมานะครับจากการเปรียบเทียบการศึกษาเชิงเปรียบเทียบนะครับ ก็ทำให้เราสามารถคิด แตกต่างได้เริ่มที่จะวิเคราะห์ได้นะครับ critical thinking นะครับการคิดในเชิงวิเคราะห์ต่างๆนะครับมันตามมาโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็ทำคลิปสั้นๆนะครับเล่าให้ฟังแล้วก็ขอให้กำลังใจนะครับ ให้คนไทยนะครับปรับความคิดแล้วกล้านะครับมีความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นนะครับว่าเราเรียนภาษาอังกฤษมามากมายเหลือเกินนะครับสิบสองปีเนี่ยเกินพอแล้วนะครับและถ้าคนที่จบ สูงขึ้นนะครับสิบหกปี สิบแปดปีนะครับเรียนไปแล้วก็ทำงานไป มันหาความรู้ฝึกฝนนะครับดูน้องหญิงนะครับเป็น ต้นแบบนะครับชื่นชมน้องหญิงครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ